สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ หลวงปู่โต๊ะครับ พิมพ์หยดแป้งครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2463 นะครับ ครับ เป็นแช่น้ำมนต์นะครับ ผู้ชมผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เราเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ พิมพ์หยดแป้งครับ 2463 ครับ ของหลวงปู่โต๊ะครับ แท้ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ สีสันครับ อาจจะมีเข้มแก่อ่อนกว่านี้ครับ ขาวๆก็มีนะครับ แต่ต้องมีคราบน้ำมนต์ครับ เหลืองๆอย่างนี้ครับ ต้องมีครับ ครับ คราบน้ำมนต์เหลืองๆอย่างนี้ครับ ต้องมีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ เพราะพระนี่มันมีหลากฝีมือนะครับ ในวงการนี้ครับ ดูครับ ความเก่าต้องดูเป็นหลักเป็นเกณฑ์ด้วยนะครับ พิมพ์ต้องถูกต้องนะครับ ความเก่าต้องได้นะครับ พระร้อยกว่าปีถ้าใหม่ๆสุกๆอยู่ ท่านพิจารณาได้เองนะครับ นี่ครับ ผมหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยครับ พิจารณาด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ นี่คือพิมพ์หยดแป้งครับ ครับ เขาเรียกพิมพ์หยดแป้งครับ สร้างเมื่อปี 2463 ครับ ครับ เป็น 13 พิมพ์นิยมนะครับ แต่ผมมีไม่ครบหรอกครับ ครับ ครับ ผมก็มีเท่าที่ผมลงไปใน YouTube แหละครับ ครับ 7-8 พิมพ์ครับ ครับ ชมครับ ติดตามคลิปผมครับ ครับ พระผมนี่จะตรงหนังสือการเล่มพาสุรธรรมนะครับ ประกาศเกียรติคุณ 108 ปีหลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพลีครับ สมเด็จพระสังฆราชท่านเป็นผู้จัดให้ลูกศิษย์จัดสร้างขึ้นนะครับ เรียบเรียงครับ พระผมจะตรงกับหนังสือเล่มนั้นนะครับ คือหนังสือเล่มพาสุรธรรมครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูชมไปด้วยกัน ฟังด้วยกันครับ ความเก่าต้องมีนะครับ พระร้อยกว่าปีครับ ใหม่ๆขาวๆอยู่สวกๆท่านคิดเองนะครับ ไม่ต้องให้ผมพูดนะครับ ครับ ท่านพิจารณาเองครับ เพราะท่านเป็นเจ้าของเงินนะครับ ต้องเพื่อจะป้องกันตัวเองได้นะครับ ใช้สติและปัญญาในการพิจารณาครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ นี่ครับ เห็นไหมครับ คราบระเบิดครับ เขาแช่อยู่ในบาตรน้ำมนต์นะครับ พระนี้ครับ ท่านสร้างหลากหลายนะครับ ครับ อยู่ในบาตรน้ำมนต์ครับ นี่ครับ องค์นี้ผมถ่ายทำไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเอาคู่ขึ้นมาให้ท่านดูครับ ความแตกต่างของแต่ละผิวสี แต่ความเก่ามันต้องมีเหมือนกันครับ ความเก่า คราบน้ำมนต์ต่างๆครับ คราบระเบิดครับ คราบยุบย่นย่อต่างๆนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่คือเป็นพิมพ์หยดแป้งครับ อยากชมองค์จริงมาเชิญมาชมได้นะครับ อยู่ที่ร้านบารมีอาจารย์โรครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ ชั้น 2 ครับ ห้อง 141 ครับ มาชมได้ครับ มีของให้ท่านชมครับ ชมและพิจารณาครับ ครับทำความเข้าใจด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ว่าสิ่งที่มันแอบแฝงอยู่ในสังคมนี่มันไม่น้อยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีกองค์นึงขึ้นมาเทียบให้ท่านดูด้วยนะครับ ครับมันมีความแตกต่างกันไปบ้างครับ พระนี่มันจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะ ถ้าเหมือนกันทุกองค์ท่านคิดได้เลยนะครับ ว่าเป็นพระโรงงานหรือไม่ อันนี้พระเขาท่านสร้างโดยการกดพิมพ์ด้วยมือนะครับ ครับ นี่ครับดูครับความแตกต่างกันไปมีนะครับนี่คราบน้ำมนต์ครับคราบความเก่าครับ ครับเห็นไหมครับ ดูครับดูจะชมครับนี่ก็คือเรียกพิมพ์หยดแป้งครับ13พิมพ์นิยมครับ2พ.ศ. อยู่ในปี2463ครับ ท่านสร้างไว้ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ พระผมไม่กลัวกล้องนะครับ นี่ครับอย่างนี้ถึงจะแท้ครับ ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับดูและชมฟังไปด้วยกันครับพิจารณาด้วยกันนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ แต่ใช่เราก็มาเล่นตามกันนะครับนี่ครับ ผมหมุนให้ท่านดูชัดๆเลยครับ ให้ท่านดูอย่างสะใจเลยครับ แล้วให้ได้พิจารณาครับคนเป็นเขามีนะครับ คนเป็นเขารู้ครับผมถ่ายชัดๆอย่างนี้เพื่อให้คนเป็นเขาพูดเขาจะพูดความจริงหรือไม่นั่นสุดแท้แต่เขาแล้วครับ ท่านต้องพิจารณาเองนะครับฟังเองนะฟังอย่างเข้าใจ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ นี่ครับ คือเขาเรียกว่าพิมพ์หยดแป้งนะครับ2463ครับวัดประดู่ฉิมพลีครับ หนังสือผมนี่พระผมนี่จะตรงกับหนังสือเล่มพาสุรธรรมนะครับ ท่านไปหาอ่านได้นะครับในเล่มสีน้ำเงินแก่ๆนะครับ สร้างเมื่อปี38ครับ ครับ ก่อนที่พระหลวงปู่โต๊ะจะมีราคาด้วยเลยครับ เขาสร้างขึ้นมาเป็นเกียรติคุณของท่านครับ เป็นสมเด็จพระสังฆราช ท่านเป็นผู้สร้างนะครับ ครับ พิมพ์ในโรงพิมพ์จิตรลดาโหฐานครับ เนี่ยตามที่ผมลงไปนะครับท่านไปหาอ่านดูเองครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับหนังสือพระผมนี่จะมีที่ไปที่มานะครับ ครับผมได้จากลูกศิษย์ที่ท่าน เคยไปหาท่านตั้งแต่ก่อน2000ประมาณปี2500แล้วครับ ครับ ท่านได้เขียนหนังสือให้ท่านไว้พระอบหนึ่งเอาใส่ไว้ครับ เอาไว้ให้ท่านนะครับ ครับพระอบนั้นก็อยู่ที่ผมนะครับ ครับ ใส่ไว้เต็มพระอบแล้วครับ มีทั้งวัดพับ มีทั้ง หยดแป้งมีทั้ง หลวงปู่เผือกครับอยู่ในพระอบรูปนั้นนะครับ ครับ แต่ผมก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาลงหมดนะครับนี่ลงเอาแค่ลงที่มีนี่ครับ นี่ครับความคมชัดลึกครับ ความเก่านะครับคราบน้ำมนต์นี่ครับต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับ แตกต่างกันไปบ้างก็เป็นธรรมชาติของ อยู่ของตำแหน่งที่ท่านเก็บไว้ในบาตรน้ำมนต์นะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ มาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับด้านหลังครับ ครับเขาผิดแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับความแตกต่างกันครับคราบน้ำมนต์ต้องเป็นสีเหลืองนะครับ ครับคราบน้ำมนต์ครับมีลายนิ้วมือด้วยนะครับ ดูครับดูและชมครับ เพราะกดแม่พิมพ์จากด้านหลังครับต้องกดให้แน่นครับพระถึงจะชัดครับเพื่อให้พระชัดเจนครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับพิจารณาด้วยนะครับ ครับนี่ครับเห็นไหมครับความเก่าบาดคราบน้ำมนต์ต่างๆนี่เขาจะอม เหลืองส้มนะครับดูครับดูครับดูครับเหลืองดำๆนี้ก็มีครับ เนี่ยดูครับมันก็แตกต่างกันไปครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งของที่พระที่วางไว้อยู่ในบาตรครับเวลาน้ำมันแห้งก็ไม่ได้บอกว่าตรงไหนต้องเป็นสีอะไรครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมจะเอาถ่ายทำให้ชัดๆครับ พระผมให้คนที่เขาเป็นจริงเขาจะพูดความจริงหรือไม่นั่นสุดแท้แต่เขานะครับ ผมก็เอาความจริงมาลงครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะผู้ที่อยากได้ของแท้ครับ ของหลวงปู่โต๊ะครับฟังและชมอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับมาดูขอบข้างก็ได้ครับ ขอบข้างไม่มีอะไรครับ พระกดแม่พิมพ์ครับดูครับ ขอบข้างไม่เป็นข้อยุติอะไรนะครับ มันก็เป็นธรรมชาติครับมันก็แตกต่างกันไปของแต่ละแม่พิมพ์ครับ ครับดูและชมครับ ครับดูครับชมไปด้วยกันครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกเยอะนะครับ มันแอบแฝงซ่อนเร้นซ่อนปมครับ สร้าง story ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ใครจะสร้าง story อย่างไรครับ ต้องเป็น story ที่ถูกต้องและเป็นสัจธรรมครับ อย่าง ยกตัวอย่างผมนะครับ ผมจะไม่พาดพิงถึงใครนะครับใครทำอย่างไรก็ให้เขาทำไปครับ ครับผลที่จะรับผลสุดท้ายก็คือ สิ่งที่เขาทำนั่นแหละครับได้อย่างไรก็ได้อย่างนั้นแหละครับ เราไม่ต้องไปพูดอะไรมากหรอกครับ เอาความรู้ความเป็นจริงมาสู่สาธารณะครับ ให้เป็นประโยชน์ครับ ครับเอาความจริงมาพูดครับ ครับ พระอย่างนี้ถามได้ไปแล้วอย่าไปถามนะครับเสียเวลาครับถ้าท่านดูความเก่าไม่ได้ท่านก็หยุดแล้วครับ ครับ มันก็พูดแล้วครับสตอรี่มันเยอะครับ ดูไม่แท้ต้องแท้ของเขาเท่านั้นนะครับ เขาจะขายของเขานะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับ ที่ผมพูดวงกว้างนะครับ ผมไม่ได้ไปเจาะจงว่าใครนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูและพิจารณาด้วยครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ ถ้าใช่ท่านก็มาสะสมตามผมครับ ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยวางไว้ครับนี่คือพิมพ์หยดแป้งครับ หลวงปู่โต๊ะ2463ครับ ครับ13พิมพ์นิยมนะครับ ครับ13พิมพ์นิยมครับ13พิมพ์ต้นๆของท่านนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ พิจารณาด้วยครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราเล่นตามกันครับไม่ใช่ให้ปล่อยวางไว้ครับ ครับสวยไหมครับ ชัดไหมครับ คราบน้ำมนต์ถูกต้องไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ